วันนี้เราได้ปลาบ้ามาสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ปลาบ้าก็จะคล้ายๆปลากระพงบ้านเรานั่นแหละค่ะ เป็นปลาทะเล หวานก็จะเอามาทำเมนูพิเศษให้ลูกค้าค่ะ วันนี้กิน 9 คนใช้ไป 3 ตัวค่ะ 3 ตัวนี้ก็จะตกประมาณ 4 กิโลค่ะ หวานจะเอามาทำคล้ายๆปลากระพงนึ่งมะนาว ก็จะขูดเกล็ดออก ควักท้อง แล้วก็บั้งนิดหน่อย เวลาเราราดน้ำซอสมันก็จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ น้ำซอสหวานก็จะบดจากพริกหวาน แล้วก็มะเขือเทศ กระเทียม ผักชี ปรุงรสด้วยมะนาวเขียว น้ำตาล ชูรสค่ะ แล้วก็น้ำปลา เสร็จแล้วก็จะเอาเข้าไปนึ่งในเตาอบค่ะ เตาอบของหวานจะเปลี่ยนโหมดแบบอบก็ได้ นึ่งก็ได้นะคะ ถ้าปลาไซส์ขนาดนี้หวานก็จะนึ่งแค่ 25 นาทีค่ะ แต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะนึ่งแค่ 10 นาที ก็แล้วแต่ขนาดปลาค่ะ ครบ 25 นาทีค่ะ เรียบร้อย เราก็จะเอาน้ำซอสที่อยู่ในถาดนี่นะคะ ราดตัวปลาอีกทีนึง เสร็จแล้วเราก็จะตกแต่งด้วยโรยด้วยต้นหอมผักชี และก็ใบขึ้นฉ่าย บีบน้ำมะนาวเขียวใส่นิดหน่อยให้มันหอม หวานก็จะยกไปเสิร์ฟลูกค้าทั้งถาดอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะไปแกะเอาแต่เนื้อมันที่โต๊ะให้ลูกค้าเห็นด้วย แต่ก่อนจะไปก็จะต้องแต่งหน้าให้สวยงาม หั่นมะเขือเทศเล็กๆโรยด้วยค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าโต๊ะพิเศษของเราคืนนี้ ขอบคุณพี่จุ๋มกับพี่หลายนะคะ ที่มาอุดหนุนน้อง รู้จักกันมา 20 กว่าปี แต่เราไม่ค่อยได้เจอกันเลยค่ะ ต่างคนต่างก็มีหน้าที่การงานของใครของมัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน